สวัสดีชาวโลก เรากำลังไปจักรวาลการลงทุนไร้ขีดจำกัดกัน เย้
จักรวาลสินทรัพย์ดิจิทัล ที่คุณก็ไปได้ง่ายๆ
แค่ต้องผ่าน 3 จุดนี้ก่อน จุดที่ 1 จุดโหลดแอป InnovestX และเปิดบัญชีการลงทุน
สะดวก เปิดเมื่อไหร่ก็ได้
จุดที่ 2 จุดกรอกข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลการลงทุน
กรอกง่าย ใช้เวลาไม่นาน
จุดที่ 3 จุดทำแบบประเมินความเสี่ยงและกดยืนยันเปิดบัญชีลงทุน เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วง เรามีเทคโนโลยีที่ช่วยดูแล พร้อมคัดสรรสินทรัพย์ที่เหมาะสม และปฏิบัติครบตามทุกข้อกำหนด
Ready Go ถึงจักรวาลสินทรัพย์ดิจิทัลแล้ว
ครั้งแรกที่ลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล และสินทรัพย์อื่น ๆ ได้ในแอปเดียว โหลดเลยครับ InnovestX จักรวาลการลงทุนในมือคุณ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้